คุณผู้ชมคิดว่าชีวิตนักกีฬาคนหนึ่งจะได้แตะเงินล้านก้อนแรกเมื่อไหร่คะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาปีหรืออาจจะไม่ถึงปีอาจจะต่ำกว่านั้นนะคะ แต่สำหรับนักมวยไทยค่ะ อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เขาใช้ระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ถึงได้จับเงินล้านก้อนแรก แล้วก็เงินล้านก้อนต่อไปของเขาเนี่ยก็กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ กับการชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะคะ ที่จะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะคะ ปาล์มจะพาทุกคนย้อนไปดูเรื่องราวของนักมวยไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักสู้ทั้งในแล้วก็นอกสังเวียนคนนี้ใน Main Stand TimeLine คลิปนี้กันค่ะ เราต้องย้อนเรื่องราวไปที่ตอนซุปเปอร์เล็กเนี่ยอายุ แปด ขวบเท่านั้นนะคะ จริงๆยังไม่ แปด ขวบเต็มด้วยซ้ำก่อน แปด ขวบนี่แหละค่ะ เจ้าตัวเองก็จำความได้ประมาณนั้นน่ะนะคะ เขาเป็นเด็กชายที่เกิดในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พื้นฐานครอบครัวก็เป็นเกษตรกรนะคะ ทำไร่ทำนา แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เขาได้มาเริ่มต้นเส้นทางในมวยไทย เพราะว่าในแถบละแวกหมู่บ้านเนี่ยมีค่ายมวยค่ายหนึ่งที่เมื่อก่อนเป็นค่ายมวยเล็กๆนะคะ ชื่อว่าค่ายเกียรติหมู่เก้า แล้วเขาก็มีบรรดาพี่ญาติน้องญาตินะคะที่อยู่ในค่ายมวยนั้นนะคะ คุณตาคุณยายเนี่ยที่เลี้ยงดูซุปเปอร์เล็กมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็เลยอ่ะพาไปฝากหน่อยนะคะ เอาไปฝึกซ้อมมวย เจ้าตัวเองเนี่ยก็ชื่นชอบค่ะ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นก็ต้องยอมรับว่าครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอะนะคะ แล้วพอเห็นพี่ๆในค่ายค่ะ เขาไปชกมวยแล้วได้ค่าตัวมีเงินนะคะ ก็อยากจะได้เงินกับเขาบ้าง จุดเริ่มต้นของการต่อยมวยของซุปเปอร์เล็กค่ะ มันไม่ได้โอ้โหยิ่งใหญ่หรือว่าจะต้องมี story อะไรที่เวอร์วังอลังการนะคะ ซุปเปอร์เล็กบอกว่าแค่อยากมีเงินซื้อขนมโดยที่ไม่ต้องขอตากับยายค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปกับค่ายเกียรติหมู่เก้านี่แหละ กระโดดขึ้นท้ายรถกระบะไปกับพี่ๆเขานะคะ ปรากฏว่าไฟท์แรกค่ะ ขึ้นชกแบบไม่ได้ซ้อมเลย เหมือนประมาณว่าเป็นมวยภูธรนะคะ มวยงานวัดไปเปรียบมวยแล้วก็มีคู่ชกพอดีนะคะ เจ้าตัวบอกว่าโอ้โห ไฟท์แรกนี่เรียกว่าว่ายน้ำอะค่ะ ออกอาวุธมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดนะคะ แต่ปรากฏว่าคว้าชัยชนะได้นะคะ ในวัยแค่ แปด ขวบเท่านั้น ได้เงินค่าตัวมาในไฟท์แรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้เนี่ย ซุปเปอร์เล็กบอกดีใจมากนะคะ เอาไปซื้อขนมแบบมันเป็นความฝันน่ะ ที่มันเป็นจริงแล้วในวัยเท่านี้ที่สามารถมีเงินไปซื้อขนมกินได้ โดยที่ไม่ต้องไปแบมือขอตากับยายค่ะ ซึ่งไฟท์แรกที่ซุปเปอร์เล็กขึ้นชกเนี่ย เขายังไม่ได้ใช้ชื่อว่าซุปเปอร์เล็กนะคะ ใช้ชื่อว่ามนัสชัย เกียรติหมู่เก้า คือมนัสชัยเนี่ยเป็นชื่อจริงของเขา ก็ด้วยความที่อ่ะไม่ได้ถูกจับให้เป็นนักมวยตัวเด่นๆ นักมวยอาชีพตั้งแต่แรกอะเนาะ ก็ว่ากันตรงๆเป็นมวยภูธร แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย หัวหน้าค่ายเริ่มเห็นแววค่ะว่าเออเด็กคนนี้มันมีแววนะ เลยเปลี่ยนชื่อให้ดีกว่าให้มันติดหูมากขึ้นนะคะ เป็นชื่อซุปเปอร์เล็ก ที่ชื่อซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัว ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆในค่ายนะคะก็เลยกลายมาเป็นชื่อนี้ค่ะหลังจากนั้นมานะคะในการตระเวนขึ้นชกในมวยภูธรมวยงานวัดก็ใช้ชื่อซุปเปอร์เล็กมาโดยตลอดเสริมนิดนึงนะคะสำหรับค่ายเกียรติหมู่เก้าเนี่ยจริงๆแล้วที่เราเล่าไปบอกว่าเป็นค่ายเล็กๆใช่ไหมคะในจังหวัดบุรีรัมย์ในอำเภอประโคนชัยแต่ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยปลุกปั้นนักมวยดังๆมาแล้วมากมายนะคะอย่างสิงห์ร้ายแดนคแมหรือว่าสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าเนี่ยโอ้โหตอนนั้นก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะคะได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมจากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าจุดนั้นแหละมันก็เลยทำให้ค่ายเกียรติหมู่เก้าเนี่ยค่อยๆมีชื่อเสียงขึ้นมาค่ะและค่ายนี้ค่ะก็ได้ปลุกปั้นนักชกอนาคตไกลอย่างมนัสชัยหรือว่าซุปเปอร์เล็กคนนี้ขึ้นมาหลังจากที่เห็นแววนะคะจากนั้นอายุสิบห้าค่ะซุปเปอร์เล็กก็ตัดสินใจนะคะเข้าไปในกรุงเทพค่ะเขาเข้ามาหาประสบการณ์ในกรุงเทพแล้วก็ขึ้นชกบนเวทีลุมพินีนะคะแต่ว่าชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เหมือนในละครซะทีเดียวค่ะเพราะว่า สามสี่ ไฟต์แรกนะคะซุปเปอร์เล็กเนี่ยแพ้ติดติดกันจากนั้นก็กลับไปตั้งหลักนะคะที่บ้านเกิดอีกรอบหนึ่งกลับมาเข้ากรุงเทพมาชกอีกมีไฟต์ให้ชกอีกก็ยังไม่ชนะนะคะแพ้อีก สามสี่ ไฟต์ติดนะคะแน่นอนพอเป็นแบบนี้ค่ะหลายคนมันก็อาจจะท้อหมดกำลังใจกันไปบ้างนะคะแต่ซุปเปอร์เล็กบอกว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวเขารู้สึกย่อท้อเลยมันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันมากกว่าที่เวลาแพ้กลับไปหาตายายตายายมีดุบ้างแต่มันก็เป็นเหมือนยากระตุ้นชั้นดีที่ทำให้เขาเนี่ยอยากจะกลับมาแก้มืออีกครั้งนะคะช่วงที่ปั๊มบอกว่าแพ้ติดติดกันเนี่ยรวมแล้วประมาณแปดไฟต์ก็คือช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม นะคะที่ซุปเปอร์เล็กเริ่มเข้ากรุงเทพมาแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จพอกลับมาสู้ใหม่ค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะนี่เป็นปีของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าโดยแท้จริงค่ะเพราะว่าปีนั้นเนี่ยเขาชนะเกือบตลอดทั้งปีเลยนะคะจากที่จำความได้ซุปเปอร์เล็กบอกว่าคว้าชัยชนะ สิบสาม ไฟต์ติดๆกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีคุณปู่คุณตาคุณยายหรือว่าบรรพบุรุษที่แบบเขาตามดูมวยไทยอะนะคะก็อาจจะได้เห็นหน้าหนังสือพิมพ์นะคะที่มีรูปซุปเปอร์เล็กนะคะแล้วก็มีบรรดาคณะนะคะที่ยืนรายล้อมอยู่ในวันที่เขาคว้าชัยชนะค่ะวันนั้นเนี่ยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเอาชนะแต้มเพชรสกล เอฟ เอ Group นะคะไปแบบขาดลอยเลยแล้วก็คว้าแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์มาครองได้สำเร็จซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่เอกในศึกเพชรยินดีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะโอ้โหคุณผู้ชม แพ้มาแปดไฟต์ติดนะจากการเข้ามากรุงเทพสองรอบแล้วก็แพ้สองรอบพอมาปีห้าสี่คนที่คว้าชัยชนะบนเวทีลุมพินีมันคืออะไรที่ทรงเกียรติมากๆนะคะมันเป็นเหมือน รางวัลชีวิตที่มันทรงคุณค่าที่สุด เท่าที่นักมวยภูธรคนหนึ่งจะใฝ่ฝันแล้วอะคือกว่าที่จะก้าวขึ้นมาบนเวทีลุมพินีได้มันมันยากลำบากมากจริงๆนะคะสำหรับนักมวยต่างจังหวัด แล้วก็ทุกคนมันก็เริ่มต้นด้วยความยากจนนะคะแต่พอมาได้แชมป์ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าค่าตัวมันก็มากขึ้นจากหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมันก็เพิ่มเป็นหลักพันจากหลักพันมันก็เป็นหลักหมื่นหลักหมื่นมันก็เป็นหลักแสนค่ะหลังจากที่คว้าแชมป์ประเทศไทยมาได้นะคะซุปเปอร์เล็กเองก็เก็บชัยชนะมาเรื่อยค่ะคว้าแชมป์ทั้งลุมพินีคว้ารางวัลนักชกยอดเยี่ยมจากสมาคมผู้สื่อข่าวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ตอนปี ห้าสี่ มีรุ่นพี่ของเขานะคะจากค่ายเกียรติหมู่เก้านั่นก็คือสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าที่คว้ารางวัลนี้ไปแล้วซุปเปอร์เล็กก็ใช้เวลาแค่ปีเดียวนะคะมาคว้ารางวัลนี้ต่อจากรุ่นพี่ร่วมค่ายของเขาจนได้ค่ะทุกไฟท์ที่ไอ้หนุ่มกางเกงแดงคนนี้ขึ้นชกค่ะโอ้โหทุกคนยกนิ้วเลยบอกว่าเขาเนี่ยจะมีอาวุธหนักที่ครบเครื่องรอบด้านทั้งหมัดทั้งศอกนะคะเตะน็อกคู่แข่งให้เห็นอยู่บ่อยๆหลังจากบันทึกสถิตินะคะชนะบนเวทีลุมพินีชนะรายการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นศึกเพชรยินดีอย่างที่บอกออกไปว่าได้แชมป์ระดับประเทศไทยมาหลังจากนั้นค่ะเขาก็สั่งสมชื่อเสียงสถิติประสบการณ์ฝีมือมาเรื่อยๆจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาค่ะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับการได้ขึ้นชกบนเวทีวันแชมเปี้ยนชิพไฟท์แรกในชีวิตของเขานะคะซึ่งไฟท์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีซุปเปอร์เล็กเองเจอกับนักชกจากกัมพูชานะคะเลาเชตราแต่ว่าแน่นอนด้วยความที่เขาเป็นนักมวยเจ้าบ้านเนาะมันก็มีความกดดันเล็กๆนะคะถึงแม้ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของการชกในบ้านไม่ต้องเดินทางนะคะแต่ว่าความกดดันที่อยากจะนำมาซึ่งชัยชนะอยากจะคว้าชัยให้ได้ในถิ่นบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยมันก็มีมากโขประกอบกับจากมวยที่ใส่นวมใหญ่ค่ะมวยไทยนวมปกติทั่วไปกลายมาเป็นว่าไฟท์นี้ค่ะเขาต้องมาใช้นวมสี่ออนครั้งแรกในชีวิตนะคะต้องควบคุมน้ำหนักต้องทำระดับน้ำในร่างกายคือพูดง่ายๆว่าเกณฑ์ในการขึ้นชกเนี่ยมันแทบจะเปลี่ยนมาตรฐานไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะเรื่องของมาตรฐานของเวทีวันที่ต้องทำน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ผ่านแล้วก็เรื่องของนวมด้วยอย่างที่ปามบอกไปแต่พอเสียงระฆังส่งสัญญาณดังขึ้นค่ะในยกแรกนะคะชกกันสามยกในวันนั้นเมื่อได้โอกาสแล้วซุปเปอร์เล็กบอกมีเท่าไหร่เทออกมาให้หมดหน้าตักค่ะแต่คู่แข่งเองก็โอ้โหแลกเขาสุดตัวเหมือนกันนะคะมันก็เลยกลายเป็นไฟท์เดือดเลยตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเปิดตัวบนเวทีวันแชมเปี้ยนชิพและอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันดุเดือดมากนะคะแต่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของกำลังใจค่ะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งจะแต่งงานนะคะกับแฟนสาวมาพอดิบพอดีเลยคืออยู่ในช่วงที่ข้าวใหม่ปลามันค่ะแล้วแฟนสาวกับครอบครัวเองก็เดินทางมาให้กำลังใจติดขอบเวที ซึ่งไอเสียงนั้นเลยค่ะ มันก็ทำให้ซุปเปอร์เล็กเองมีกำลังใจที่มากขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ บวกกับทีมงานที่อ่านเกม แล้วก็คอยติวซุปเปอร์เล็กนะคะ ส่งเสียงติวพอมองเห็นจุดอ่อนว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กกำลังจะเสียเปรียบคู่แข่ง นั่นก็คือเรื่องของเกมรับเรื่องของการรัดกุมค่ะ พี่เลี้ยงเทรนเนอร์นะคะ ก็พยายามนะคะที่จะให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยตั้งการ์ดอย่างรัดกุมมากขึ้น แล้วก็อาศัยชั้นเชิงต่างๆ แล้วก็ความเฉียบขาดนะคะทำให้ท้ายที่สุดค่ะซุปเปอร์เล็กเนี่ยเอาชนะคู่แข่งนะคะด้วยคะแนนที่เป็นเอกฉันท์ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าเจ้าตัวเองตอนนั้นเนี่ยก็มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าจะได้รับการชูมือ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เดบิวต์กับเวที ONE Championship ครั้งแรก ก็สามารถคว้าชัยชนะได้เลย นี่แหละค่ะ ก็ยิ่งสร้างชื่อให้ชายที่ชื่อว่าซุปเปอร์เล็กนะคะโด่งดังขึ้นไปอีก จากที่ขึ้นประเดิมใน ONE Championship ไฟต์แรกค่ะ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซุปเปอร์เล็กในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็สร้างชื่อให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าตอน แปด ขวบเนี่ยเขาขึ้นชกไฟต์แรกในมวยภูธรใช่ไหมคะ แต่พอมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ซุปเปอร์เล็กก้าวขึ้นไปชิงเข็มขัดแชมป์โลก ซึ่งมันเป็นเข็มขัดที่ ตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์มาตลอดนะคะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวาสนาได้ขึ้นไปหยิบมาครองไว้บนบ่า แต่แล้วในวันนั้นค่ะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซุปเปอร์เล็กเจอกับแดเนียล พูแอตัสนะคะในศึก ONE Fight Night หก ซึ่งเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท โดยในวันนั้นค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการเตรียมตัว แล้วก็การปรับสภาพร่างกาย การซ้อมแบบไม่ย่อท้อมุมานะของซุปเปอร์เล็กแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขาสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้ ก็เป็นเพราะว่ากำลังใจค่ะ จากข้างล่างเวที จำได้ไหมคะ ตั้งแต่เกิดซุปเปอร์เล็กอยู่กับคุณตาคุณยายอย่างที่เราเล่าไป ไม่เคยได้เจอหน้าคุณพ่อกับคุณแม่ที่แยกทางกัน แต่ในวันนั้นค่ะ เขาตัดสินใจ ที่จะเชิญคนในครอบครัวทั้งหมดนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่คนสำคัญ มาอยู่กับเขาในค่ำคืนที่เขาต้องชิงเข็มขัดแชมป์โลก แล้วการที่ได้เห็นพ่อแม่นะคะ มายืนดูตัวเอง ด้วยสองตาของพวกเขาอะนะคะ มันก็เลยทำให้ซุปเปอร์เล็กมีแรงฮึดค่ะ ที่อยากจะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกให้พ่อแม่ได้ดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต มันคงจะเป็นอะไรที่บรรลุและฟินสุดๆแล้วในชีวิตของลูกผู้ชายคนนี้ ปรากฏว่าซุปเปอร์เล็กทำสำเร็จค่ะ เพราะว่าเขาสามารถเอาชนะแดเนียล พูเอตัสด้วยคะแนนเอกฉันท์นะคะ คว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครอง แล้วก็กลายเป็นแชมป์โลกชาวไทยคนที่ สิบสาม นะคะ และนั่นแหละค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ซุปเปอร์เล็กได้จับเงินล้านก้อนแรกในชีวิตของเขา เริ่มชกมวยตั้งแต่ แปด ขวบ ได้จับเงินล้านตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซุปเปอร์เล็กบอกโอ้โหไม่คิดไม่ฝันไง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ก็ว่ากันตรงๆอะค่ะใช้ชีวิตแบบดิ้นรนนะคะกัดฟันสู้สุดๆกลายเป็นว่าได้จับค่าตัวหลักล้านครั้งแรกในฐานะแชมป์โลกนะคะแล้วก็มีโบนัสในเรื่องของการอัดฉีดอีกครั้งที่สองหลังจากที่ป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกสำเร็จนะคะเขาบอกว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่มหาศาลและมีคุณค่าที่สุดตลอด ยี่สิบ ปีที่เขาเป็นนักมวยเลยแต่นอกเหนือจากเรื่องของตัวเงินค่ะซุปเปอร์เล็กเองก็กลายเป็นยอดนักมวยชาวไทยที่คนทั่วโลกให้การยอมรับนะคะเขาได้รับฉายาว่า The Kicking Machine หรือว่าเครื่องจักรนักเตะที่ใครๆเองต่างก็อยากจะเจอค่ะอยากจะท้าดวลดูเหมือนกันว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะคนที่ว่าเจ๋งที่สุดของบรรดานักมวยชาวไทยได้หรือไม่นะคะซึ่งหลังจากที่จับเงินล้านก้อนแรกค่ะซุปเปอร์เล็กเองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่ามันเป็นวันที่เขาดีใจมากๆและเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้จับเงินก้อนนี้มันเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แต่ก็ยอมเหนื่อยเพราะว่ามันคุ้มค่าแล้วก็อยากจะสู้เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่สบาย ซุปเปอร์เล็กบอกอีกว่าการได้แชมป์โลกวันมันไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตของเขาเท่านั้นแต่มันก็เปลี่ยนชีวิตครอบครัวของเขาให้ดีขึ้นด้วยเป้าหมายหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อดูแลครอบครัวและปามเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ ยี่สิบแปด มกราคมหรือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะซุปเปอร์เล็กเจอกับบททดสอบอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ได้เจอกับทาเครุเซกาวะนะคะที่กรุงโตเกียวในการป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกนะคะก่อนที่จะขึ้นชกก็ดูเหมือนซุปเปอร์เล็กจะลดความกดดันไปได้นะคะเพราะอะไรเพราะคนที่นั่นเองก็เป็นแฟนคลับซุปเปอร์เล็กกันเยอะมากๆค่ะกำลังใจล้นหลามแม้ว่าจะไปต่างถิ่นต่างแดนและท้ายที่สุดซุปเปอร์เล็กก็ทำสำเร็จนะคะเล่นเตะเจาะยางเอาขาของทาเครุเนี่ยน่วมกันเลยทีเดียวแน่นอนค่ะภารกิจของเขายังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่า ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจะต้อง ปีนรุ่นขึ้นไปในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในรุ่นของมวยไทยแบนตัมเวทค่ะไอ้ที่ปั๊มพูดมาเนี่ยเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะคะที่เขาป้องกันเข็มขัดแชมป์ไว้ได้อยู่แต่ไอ้หกกันยายนที่จะถึงนี้คือเข็มขัดแชมป์โลกของมวยไทยที่ทางฝั่งของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยภารกิจอันใหญ่หลวงอยู่บนบ่าของซุปเปอร์เล็กแล้วค่ะว่าจากคนที่เติบโตมากับวงการมวยไทยและเป็นนักมวยไทยแท้ๆเป็นนักมวยที่มาจากต้นกำเนิดอยู่ในประเทศที่มีวิชามวยไทยครบเครื่องเขาจะสามารถกระชากเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยกลับมาไว้ที่ประเทศไทยได้อีกครั้งหรือไม่หกกันยายนนี้ค่ะที่สหรัฐอเมริกานะคะเขาจะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ รอติดตามกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะรู้จักเรื่องราวของซุปเปอร์เล็กให้มากขึ้น รวมไปถึงยอดนักสู้ชาวไทยคนอื่นๆนะคะ ปามจะบอกเลยว่าเรื่องราวของพวกเขาถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยดูมวยแบบมีอรรถรสมากขึ้น ชวนเลยค่ะ ปามชวนทุกคนนะคะมาติดตาม Main Player มวยไทยพลิกชีวิต สารคดีมวยไทยที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของนักมวยภูธรค่ะ กว่าที่พวกเขาจะเป็นฮีโร่มวยไทยเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ วันที่ฮีโร่มวยไทยจะมาเล่าเรื่องราวในชีวิตที่คุณต้องรู้ต้องเห็นและต้องดูปามบอกเลยค่ะว่าเป็นซีรีส์สารคดีที่ดีมากๆชิ้นหนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ จริงๆแล้วมีเรื่องราวของนักชกหลายคนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูเรื่องราวของซุปเปอร์เล็กโดยเฉพาะนะคะ ก็ไปที่ episode สี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของซุปเปอร์เล็กเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดดูคลิปของซุปเปอร์เล็กใน อี พี สี่ จบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ย มันดี อยากที่จะเจาะเรื่องราวของนักมวยคนอื่นๆบ้างมีไหม มีแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ น้องโอ สแตม ก้าวแต้ม แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย กว่าที่พวกเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ที่พวกคุณภาคภูมิใจในตัวเขา มันเผชิญเส้นทางที่หนักหนาสาหัสแค่ไหนไปติดตามกันใน Main Player นะคะ แน่นอนมี on air บนหน้าเพจ Facebook นะคะของ Main Stand รวมไปถึงใน YouTube นะคะ search คำนี้เลยค่ะ Main Player นะคะ แน่นอนว่าจะได้รับรู้เรื่องราวของนักมวยไทยที่มันพลิกชีวิตที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Main Stand Timeline ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเรื่องราวของเรา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยากฟังเรื่องราวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของปาล์มแล้วก็ทีมงานแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ